มานี่กินอะไร กินอะไรคะ ขอมาชิมด้วยคนได้ไหม อร่อยเปล่าไหนไหน กินอะไรเอ่ย ขอชิมด้วยคน เจ้าได้ วันนี้ วันนี้หรอมาเจ้าได้ วันนี้หนูตดน่ะเหม็นน่ะหนูตดออกมาเนี่ยตรงเนี้ยเหม็นน่ะ ตดออกมาตรงเนี้ยเหม็นตุ๊ดๆเลยอ่ะ เหม็นจังเลยอ่ะ เนี่ย แล้วทำไมต้องมา หงายท้อง แอ้งแม้งให้หม่าม้าดูด้วยอ่ะ หม่าม้าแค่บอกว่าหนูตดเหม็นเนี่ยหนูตดเหม็นเนี่ย ผ่านรูตรงนี้ออกมาเนี่ยพุดๆเนี่ยใช่ใช่เยอะ ใช่แล้ว อืม ขอชิมกระดูกแพะด้วยไหมได้ไหม ขอชิมหน่อยกระดูกแพะอ่ะขอชิมหน่อย มานี่มาม่าขอชิมหน่อยค่ะ และนี่อะไรอ่ะนี่อะไรนม นี่ก็นม นี่ก็นมนี่ก็นม นี่ก็ท้อง นี่ก็ขา นี่ก็ขานี่ก็จิโมะ นี่ก็ แขน นี่ก็แขน นี่ก็จมูกนี่ก็ปาก นี่ก็ปากนี่ก็ฟัน นี่คือท้องนี่คือนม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  ขอดื่มนมได้ไหมเนี่ยนมจากเต้านมจากเต้า บาวนี่ บาวนี่ โชว์ไปเปล่าลูก ฮาชิกาชิเหรอ ฮาชิกาชิไดเหรอ บาวนี่จ๋า บาวนี่จ๋า อืม อืม วาซาบิก็นอนนอนนอนทุกคนนอนหมดเลยวันนี้ทุกคนนอน อืมทุกคนนี่เน่ นี่เน่ใช่ นะ ไหนมินิก็นอน วาซาบิก็นอนบาวนี่ก็นอน พี่โกฮิก็นอนเนี่ยพี่โกฮิก็นอนเนี่ย อืมนอนกันหมดเลย บาวนี่หนูออกไปก่อนหนูออกไปก่อน หนูจะมาจูบหม่าม้าตอนนี้ได้ยังไง หืมหนูจะมาจูบหม่าม้าตอนนี้ไงหนูไปแทะนะไอ้เท้าแกะมานะไอ้เท้าแกะมาแล้วหนูจะมาจูบหม่าม้าได้ยังไง เนี่ย พื้นเพินฝาเฝอแทะหมด นะไม่มีชิ้นดีเลยนะอืม นาวาซาบิหลับละ โอยาชิมินาชัยนอนกลางวันกันเถอะ โอยาชิมินาชัยกันมา นอนกันเถอะนอนกันเถอะ อืม เดี๋ยวมาม่าปิดม่านให้นะ นะปิดม่านให้จะได้นอนกันสบายๆนะปิดม่านก่อนนะมาม่าปิดม่านให้นะจะได้นอนสบายๆนะทุกคนจะได้หลับสบายๆนะ อืม วาซาบินอนใช่ไหมนอนใช่ไหมยาชิมิ ยาชิมิ